สวัสดีทุกท่านนะครับ เช้านี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายตะเกียงนะครับนะ Smiling Shark นะครับนะตัว อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นแบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับ 9 ชั่วโมง 40 นาทีเปิดโหมดแสงต่ำนะครับของแสง warm นะครับนะ ก็ถือว่า แบตยังไม่ลดสักขีดนะครับเนี่ย 9 ชั่วโมงเห็นไหมครับนะ โอ้โคตรสุดยอดเลยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันสว่างขนาดไหนไปดูกันนะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ทุกท่านครับอันนี้ก็เป็นลานแคมป์ผมนะ ดูระดับความสว่างเขาครับเนี่ยโหมด low นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ นะโทรศัพท์ผมตั้งอยู่ตรงนั้นนะ นี่คือโหมด low นะครับนะ เดี๋ยว ขอไปเปิดโหมด high ให้ดูนะครับมันขนาดไหนนะ มันก็จะมี ดับนะครับแสงขาวขาว low ขาวกระพริบอันนี้โหมด high นะครับของ แสง warm ครับอู้สว่างมากครับทุกท่านดูดิ โอ้สุดยอดนะ แต่ว่าผมคงไม่ test โหมด high นะครับนะ ผมคง test แต่โหมด low เพราะว่าโหมด low ก็พอละนะครับนะ สุดยอดเลยครับตัวนี้ เดี๋ยว ขอ test ต่อนะครับว่า มันจะไปได้นานสักแค่ไหนนะครับนะตอนนี้ก็9ชั่วโมงกว่านะครับนะ โอเคครับ
โอเคครับทุกท่านมาอัปเดตกันนะครับ ผมเปิดมา 23 ชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้เหลือแบตเตอรี่ขีดเดียวครับนะเหลือแบตเตอรี่ขีดเดียว แล้วยังไม่กระพริบนะแสดงว่าน่าจะยังไปต่อได้อยู่นะครับนะ โอเคนะครับมาดูความสว่างที่เหลือครับว่ามันขนาดไหนนะครับนะโอเคเอาลานแคมป์นะครับลานแคมป์ แขวนนะครับปึ๊บมาดูกันครับนะ โอ้ ก็ยังพอมองเห็นนะครับทุกท่าน มันใช้ได้นะ เนี่ยเปิดมา 23 ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับนะในโหมด low นะครับในโหมด low นะ โอ้สุดยอดมากนะครับนะเนี่ย นะครับ โหมด low นะครับนะแสงเหลืองนะ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตต่อนะครับว่ามันไปได้ถึงไหนนะครับนะโอเคนะครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายโคมไฟนะครับนะ Smiling Shark อีกรุ่นหนึ่งนะครับนะก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้ลองนะครับนะแล้วก็อยากจะแนะนำเลยนะครับก็เป็นรุ่น LY-8288 นะครับตัวนี้จะมีแสงขาวแล้วก็แสงอุ่นนะครับนะแสง warm นะครับนะ ผมได้ test นะครับนะ run time นะครับนะ test ระยะเวลาในการเปิดนะครับตอนนี้ผมทดสอบมา 25 ชั่วโมงแล้วนะครับนะเปิดในโหมดต่ำนะครับในโหมดต่ำของแสง warm นะครับนะ ใกล้น่าจะใกล้หมดแบตเตอรี่แล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับสีม่วงกระพริบแล้วถ้าเขาแบตเต็มเนี่ยเขาจะมีแสงไฟขึ้นอยู่ตรงนี้1 2 3 4นะครับ4จุดนะครับนะ การชาร์จ USB-C นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดนะครับนะ อันนี้แสงขาวนะครับนะโหมดการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แสงขาว ขาวเบานะครับ แรงเบากระพริบนะครับ แล้วก็แสง warm ครับ warm แรงนะครับ แล้วก็ warm เบานะครับนะตอนนี้ก็เหลืออยู่ขีดเดียวแล้วครับนะ โอเค เปิดได้ 25 ชั่วโมงนะครับทุกท่าน จริงๆแล้วอาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ได้เวลาที่นะครับ ผมคิดว่า มันก็เป็นเวลาที่ผมพอใจนะครับ ก็คือโอ้โหนานมากนะครับนะรุ่นนี้เป็นรุ่นแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ 5,000 มิลลิแอมนะครับนะ ก็ผมได้มาในราคาไม่แพงนะราวๆรวมโค้ดลดใน Shopee ก็ราวๆ145 บาทนะครับนะ แบบคุ้มค่ามาก แถมรุ่นนี้มี รูให้ใส่ขาตั้งได้ด้วยนะครับนะผมคิดว่าตรงนี้น่าจะถอดฝาได้เหมือนตัวรุ่นเก่านะครับนะตัวรุ่นเก่า เขาบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะเห็นคนที่มาคอมเมนต์ในช่องนะครับ ตัวรุ่นเก่าจะเป็นตัวรุ่นนี้ครับนะตัวรุ่นนี้นะครับนะ ตัวรุ่นนี้ที่ผมมีเนี่ยตัวนี้มัน100ไม่ใช่ 2,400 มิลลิแอมนะครับนะเท่าที่ทดสอบเนี่ยตัวนี้ถ้าเปิดแรงเนี่ยประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับถ้าเปิดเบาประมาณ 12-13 ชั่วโมงนะครับนะ ตัวนี้การใช้งานไม่ได้ต่างกันครับนะ ไม่ได้ต่างกัน ในส่วนของเจ้ารุ่นนี้นะครับ มันก็มีรุ่นที่ใช้แบตนะครับ หลายความจุนะครับ หลายความจุนะ แต่ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็งานดีครับ แล้วก็โอ้ถือว่าโอเคนะ เปิดได้นานมากนะครับนะ ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าคืออ่านไม่ออกนะครับนะอ่านไม่ออกบอกตามตรงเลยว่าอ่านไม่ออกนะครับ น้ำหนัก 170 กรัมนะครับตัวนี้นะครับนะแต่ว่าจากที่เปิดดูเนี่ยประทับใจมากนะครับนะมันเปิดได้นานมากนะครับนะดีมากๆ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ ทุกท่านครับเนี่ยดูที่เวลากันก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับนะ เวลาเนี่ย25 ชั่วโมงนะครับนะตอนนี้นะครับเหลือ 1 ขีดแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับกระพริบแล้วนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นนะครับนะผมได้แคปนะครับนะ พวก runtime ไว้นิดนึงนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนที่ 16 ชั่วโมงประมาณ 16 เกือบ 17 ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไป 1 ขีดแล้วนะครับนะก็คือเหลือ 3 ขีดจาก 4 ขีดเหลือ 3 ขีดนะครับนะ พอมาที่ 19 ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมสังเกตมาดูเนี่ย 19 ชั่วโมงนี้เหลือ ประมาณสัก 2 ขีดนะครับ 2 ขีดได้นะครับนะ 2 ขีดได้ แล้วหลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับหมดไปละนะครับนะ ก็คือเหลือ 1 ขีดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก 20 ชั่วโมงได้มั้งเริ่มเหลือ 1 ขีดนะครับนะเหลือ 1 ขีด แล้วก็ หลังจากนั้นก็เนี่ยครับนะผ่านมาได้อีกหลายชั่วโมงอยู่ก็เริ่มกระพริบนะครับนะ โดยรวมก็ประทับใจนะครับนะประทับใจ ในส่วนของนะครับ ความสามารถมันนะครับนะในการที่จะเปิดระยะยาวได้นะครับนะ โดยรวมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าเล่นนะครับน่าเล่นนะ ไม่ผิดหวังกับนะครับ ราคาขนาดนี้แล้วก็นะครับความสามารถที่มันเปิดได้นานขนาดนี้นะครับนะถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบตเตอรี่เขาเริ่มอ่อนเนี่ยแสงเขาก็จะค่อยๆ drop ลงเหมือนกันนะครับนะไม่ได้แรงเท่าตอนแรกนะครับนะ แต่ก็นะครับดีมากพอที่จะช่วยเราในยามฉุกเฉินได้นะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็มีประมาณนี้ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะว่าน่าเล่นนะครับนะน่าเล่นมากนะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับและถ้าสนใจสินค้าก็ลองดูใน ลิงก์ที่ผมได้แนบไว้มุมล่างซ้ายนะครับนะโอเคนะครับก็จะแนบทั้งตัวเก่าตัวใหม่ไปด้วยนะครับนะโอเคนะครับผม วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ